สวัสดีครับ โครงการจัดหาเครื่องบินมีอยู่ทั่วโลกในขณะที่ในปัจจุบันเนี่ยเครื่องบินยุคที่ห้าหรือว่าเครื่องบิน stealth ถือว่าทันสมัยที่สุด แต่ว่าเครื่องบินขนาดเล็กหรือว่าเครื่องบินโจมตีเบาก็ยังเป็นที่ต้องการ เครื่องบินโจมตีเบามีหลายแบบนะครับ ทั้งแบบไอพ่นและก็แบบใบพัด หลายคนคงคิดว่าปัจจุบันแบบใบพัดมันล้าสมัยไปแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ แม้แต่กองทัพของสหรัฐอเมริกาเองยังมีความต้องการเครื่องบินแบบนี้ เพราะภารกิจฝึกบินหรือว่าสนับสนุนทางอากาศแบบใกล้ชิดเนี่ยไม่ต้องการความเร็วมาก แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องบินใบพัดในปัจจุบันนี้อุปกรณ์ต่างๆพัฒนาขึ้นไปนะครับ ทั้งระบบเรดาร์ระบบอาวุธมีความทันสมัยมากขึ้น อันนี้แอดมินเข้าใจกองทัพอากาศของไทยนะครับในการจัดหาเครื่องบิน ที หก และมองว่ายังมีความจำเป็นอยู่ ส่วนโครงการจัดหาเครื่องบินขนาดเบาที่เป็นที่สนใจมากที่สุดในโลก ก็คงเป็นที่อินเดียในโครงการ mmrca หรือว่า Medium Multi-Role Combat Aircraft อันนี้เป็นโครงการจัดหาเครื่องบินขนาดกลางนะครับ เท่าที่เราทราบเนี่ยอินเดียมีเครื่องบินนี่เยอะมาก ทั้ง su-30mki แล้วก็ mig-29 แม้กระทั่ง dassault rafale เองนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องบินขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ อินเดียเนี่ยต้องการเครื่องบินที่มีขนาดเล็กกว่านั้นนะครับ ก็มีหลายบริษัทเนี่ยส่งเครื่องบินให้อินเดียพิจารณา หนึ่งในนั้นก็คือ Jas39 Gripen จากบริษัทซาบจากสวีเดนนะครับซึ่ง Gripen ก็เคยถูกอินเดียปฏิเสธมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่า Gripen ก็กลับมาเสนออีก พร้อมข้อเสนอถ่ายทอดเทคโนโลยีให้แบบจริงๆจังๆ และจะสร้างสายการผลิตในอินเดียด้วย อันนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะยื่นข้อเสนอมากมาย แต่ก็ต้องยอมรับว่าอนาคตของ Gripen ในอินเดียไม่สดใสมากนัก เพราะตำแหน่งหรือว่าคลาสของ Gripen เนี่ยไปทับกับเตจัสเครื่องบินของอินเดียเองโดยเฉพาะเครื่องยนต์นะครับแต่ว่า Gripen ก็ถือว่ายังมีโอกาสกับอินเดียอยู่ตราบใดที่อินเดียยังไม่เอ่ยปากนะครับ แต่ว่าล่าสุดอนาคตของ Gripen กับอินเดียดูเหมือนว่าจะมืดมิดสนิทดับ ยิ่งกว่าอยู่ในหลุมดำของขอบกาแล็กซี่ ตอนนี้สายตาของอินเดียจ้องมองไปที่ Gripen หนวดนี่กระดิกเล็กน้อยแล้วครับ และอินเดียพร้อมที่จะโยน Gripen กลับสวีเดนทันทีไม่ต้องมาคุยกันอีก อะไรที่ทำให้อินเดียโกรธขนาดนั้นแล้วครับก็เป็นเพราะบริษัทซาบผู้ผลิต Gripen เนี่ยไปเจรจาติดต่อแบบลับๆกับปากีสถานนั่นเอง ในขณะที่ Gripen เสนอตัวให้กับอินเดียพิจารณาในโครงการ mmrca สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งก็เป็นโครงการที่สอง ส่วนโครงการแรกนี่ dassault rafale ได้ไปแล้วละครับ บริษัทซาบกำลังยื่น Gripen ให้กับอินเดียพิจารณา ในขณะเดียวกันบริษัทซาบก็ไปเสนอเครื่องบินเตือนภัยทางอากาศนะครับ หรือว่า awacs ให้กับปากีสถานด้วย อ้าว แล้วยังไงล่ะครับโดยบริษัทซาบแถลงระบุว่าทำข้อตกลงมูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือว่าประมาณ ห้าพั พันหนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท จัดหาระบบเตือนภัยทางอากาศแต่ไม่เปิดเผยลูกค้านะครับจากเหตุการณ์การเผชิญหน้ากันทางอากาศระหว่างอินเดียกับปากีสถานในครั้งก่อน ในครั้งนั้นเครื่องบินอินเดียถูกยิงตกนะครับ และเครื่องบินที่สำคัญที่ปากีสถานใช้และอินเดียสืบทราบก็คือ เครื่องบินเตือนภัยทางอากาศ อี รี ไอ จากบริษัทซาบจากสวีเดนนั่นเอง ตามรายงานคาดว่าปากีสถานมี อี รี ไอ อย่างน้อย หก ลำ ก็คือซาบ สองพัน awacs จากสวีเดน และปากีสถานก็นำมาใช้กับอินเดียนะครับ มีรายงานว่าบริษัทซาบส่งมอบอุปกรณ์เรดาร์ สาม ชุด ให้กับฐานทัพอากาศปากีสถานเพิ่มเติมนะครับ ในวันที่ เก้า เมษายนปีที่แล้ว ซึ่งระบบเรดาร์ของซาบและก็ อี รี ไอ เนี่ยมีความสามารถในการตรวจจับเฝ้าระวังได้ทั้งทางบกและทางทะเล เป็นเรดาร์แบบ อีซ่า นะครับ มีพิสัยทำการถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และปากีสถานนำมาติดตั้งใกล้กับชายแดนอินเดีย โดยบริษัทซาบแอบส่งอุปกรณ์ให้กับปากีสถานแบบเงียบๆนะครับ ทำให้ปากีสถานมีความได้เปรียบอินเดียเป็นอย่างมากด้วยระบบเรดาร์ภาคพื้นเหล่านี้ ส่วนอินเดียมีเครื่องบินเตือนภัยเท่านั้นนะครับ ยังไม่พอครับ มีรายงานว่าระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ปากีสถานยังซื้อซาบ สองพัน รุ่น H ก็คือรุ่นพื้นฐานมาอีก สาม ลำนะครับ มูลค่า เก้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือว่าประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทแน่นอนว่าปากีสถานมีระบบเรดาร์ของซาบครอบคลุมอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทั้งภาคพื้นและก็เครื่องบินเตือนภัยด้วย และบริษัทซาบเนี่ยจะมาขายเครื่องบินรบให้กับอินเดีย ถึงแม้ว่าจะคนละส่วนกันนะครับ แต่ว่าด้วยเหตุผลทางเทคนิคแล้วเนี่ย อินเดียปฏิเสธ Gripen แน่ๆ งานนี้นะครับ รวมถึงอุปกรณ์ทุกอย่างของบริษัทซาบด้วย เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ จากบทความเนี่ยเขากล่าวว่าอินเดียตัดสินใจช้าเกี่ยวกับระบบเรดาร์เหล่านี้นะครับ อินเดียมุ่งเน้นไปที่เครื่องบินโดยไม่สนใจระบบเรดาร์ขนาดใหญ่ หวังจะใช้เรดาร์จากเครื่องบินเท่านั้น ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรดาร์จากเครื่องบินมันไม่พอแล้วละครับ ต้องอาศัยเรดาร์ขนาดใหญ่จากเครื่องบินเตือนภัย หรือว่าภาคพื้นเข้าช่วยในการรบกลางอากาศ เพราะเรดาร์ขนาดใหญ่เหล่านี้ตรวจจับได้ไกล แจมยากด้วยนะครับ และก็สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบิน นำวิถีขีปนาวุธก็ได้ด้วย โดยเครื่องบินเนี่ยไม่ต้องเปิดเรดาร์ บริษัทซาบเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องบินของรัสเซียโดยเฉพาะนะครับ และอินเดียก็มีเครื่องบินของรัสเซียจำนวนมาก นั่นทำให้ความได้เปรียบของปากีสถานนี้มีเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะรู้ความเคลื่อนไหวแล้วก็ใช้ประโยชน์จากเรดาร์ได้ดี และถึงแม้ว่าอินเดียจะมีเครื่องบินมากมาย แต่ก็ไม่ได้ทำให้ได้เปรียบนะครับ แนวทางของอินเดียจะเปลี่ยนไปหรือไม่ จะเน้นเฉพาะเครื่องบินต่อไป หรือว่าหันมาสนใจระบบเรดาร์นะครับ อย่างที่เรารู้นะครับว่าละแวกนั้นมีอาวุธร้ายแรงอยู่ แต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้ก็ยังจำเป็นอยู่นะครับพูดถึงอาวุธร้ายแรงเนี่ย บางคนอาจคิดว่าจะไปซื้อเครื่องบินรถถังให้เปลืองตังค์ทำไมล่ะครับ มีนิวเคลียร์สักลูกสองลูกก็พอแล้ว อันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าอาวุธร้ายแรงเนี่ยมันใช้กันไม่ได้ง่ายๆนะครับ ที่เขามีไว้เนี่ยก็เพื่อต่อรองมากกว่า โอกาสที่จะใช้จริงนี่มีน้อย นอกจากจะสละทุกอย่างแล้วในชีวิตนะครับ พอลูกสองลูกหรือว่าสิบลูกเนี่ยปิดเกมไม่ได้ โดนสวนนะครับ เจ็บพอกันไม่รอดทั้งคู่ ลองคิดดูนะครับ ถ้าไม่มีอาวุธอย่างเครื่องบินรถถังกำลังพลเนี่ย มีแต่นิวเคลียร์นะครับ มีนิวเคลียร์อย่างเดียวเลย เกิดปะทะกันเล็กน้อย ยี่สิบสามสิบ คนใช้นิวเคลียร์ เกิดถูกบุกยึดเมืองเนี่ยก็ใช้นิวเคลียร์ คนของตัวเองก็เสียไปด้วยนะครับ เกิดเขาบุกมาหน้าบ้านใช้นิวเคลียร์ ตัวเองก็ไม่รอดแล้วครับ เพราะนิวเคลียร์เนี่ยมีกัมมันตภาพรังสีส่งผลข้างเคียงยาวนานนะครับ เหมือนหนูเข้ามาในบ้านเราเนี่ย เราจัดการโดยการเผาบ้านเลยนะครับ เพื่อกำจัดหนูจะเป็นอย่างไรล่ะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อาวุธเล็กๆก็ยังจำเป็นอยู่ใช้เหมาะสมกับความขัดแย้งนะครับ ถ่วงดุลอำนาจ ปะทะเจรจา นานาชาติเข้ามาไกล่เกลี่ย อันนี้เป็นแนวทางของการเผชิญหน้าในยุคนี้แล้วครับ อาจจะต้องสูญเสียบ้าง แต่ก็ไม่ลุกลามบานปลายไปถึงคนส่วนใหญ่ หรือว่าพลเรือนมากจนเกินไปนะครับ อาจจะมีการลงโทษทางเศรษฐกิจบ้าง คว่ำบาตรบ้าง โลกของเราก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ มันไม่สงบหรอกครับ แต่ก็ไม่เสียหายใหญ่โตมากนัก เหมือนกับสงครามโลกสองครั้งที่ผ่านมานะครับ เพราะเราเนี่ยมีบทเรียนมาแล้ว ถ้าเกิดสงครามใหญ่เจ็บทุกฝ่ายนะครับ ดูกรณีของโซเวียตกับสหรัฐอเมริกาเป็นตัวอย่างนะครับ ไม่มีใครเนี่ยกล้าใช้อาวุธร้ายแรง เพราะรู้ว่าจะเจ็บทั้งคู่ ก็ขู่กันไปขู่กันมานั่นแหละครับ ปะทะกันเล็กน้อยโดยใช้สงครามตัวแทนนะครับ จริงๆแล้วมหาอำนาจเนี่ยไม่ยอมเจ็บตัวหรอกครับ ก็จะใช้ตัวเล็กๆนี่แหละครับ เข้าปะทะกันแทน ต่อให้เป็นศัตรูกันแค่ไหนตัวใหญ่ๆเขาก็คุยกันได้นะครับตัวเล็กๆเนี่ยก็เลือกข้างสู้กันไป สุดท้ายแล้วตัวเล็กๆก็เจ็บไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับ ตัวใหญ่ก็นั่งดูคุยกันไปด้วย สุดท้ายแล้วตัวเล็กๆก็สู้กันก็เจ็บทั้งคู่ ตัวใหญ่ไม่ได้รับผลอะไรมากนักนะครับ สุดท้ายแล้วตัวใหญ่ยอมกัน แล้วตัวเล็กๆล่ะ ยับเยินครับ ตัวใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียก็ยังอยู่ดีนะครับ ส่วนตัวเล็กล่ะ คิวบา อิรัก อิหร่าน และแถวประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ยังมึนๆยังไม่ฟื้นนะครับอันนี้เราต้องคิดด้วยนะครับ ในฐานะที่เราเนี่ยตัวเล็ก